สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับครูวิทย์นะครับในกิจกรรมการฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษ เพื่อสร้างทักษะทางภาษาไปด้วยกัน เราใช้หลักพื้นฐานที่ว่าประโยคภาษาอังกฤษและภาษาไทยเรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนกัน จุดที่เราต้องระวังที่เขาเรียงสลับกัน เบื้องต้นให้ดูเรื่องของการขยายคำนามให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อเราสร้างคำถามเนี่ยให้เราวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูด เราจะฝึกก่อนแล้วก็หลังจากนั้นพวกเราจะไปดูตัวอย่างประโยคในหลักการพวกนี้ที่ท้ายคลิปนะครับ ไปฝึกสร้างทักษะพร้อมกันกับครู 1 2 3 พวกเขาอาจจะคะยั้นคะยอคุณ They may urge you. พวกเขาอาจจะคะยั้นคะยอคุณอย่างหนัก They may urge you hardly. พวกเขาอาจจะเจรจา They may negotiate. พวกเขาอาจจะเจรจากับผู้ผลิต They may negotiate with the producer. พวกเขาอาจจะแจ้ง They may inform. พวกเขาอาจจะแจ้งรปภ. They may inform the guard. พวกเขาอาจจะชวนเพื่อนร่วมห้อง They may ask roommate. พวกเขาอาจจะชวนเพื่อนร่วมห้องให้ไป They may ask roommate to go. พวกเขาอาจจะโน้มน้าว They may persuade. พวกเขาอาจจะโน้มน้าวหุ้นส่วน They may persuade the partner. พวกเขาอาจจะใช้ They may use.
พวกเขาอาจจะใช้ทางด่วน They may use an expressway. พวกเขาอาจจะใช้มันเปลือง They may waste it. พวกเขาอาจจะใช้มันเปลืองสัปดาห์นี้ They may waste it this week. พวกเขาอาจจะซื้อ They may buy. พวกเขาอาจจะซื้ออะไหล่ They may buy spare parts. พวกเขาอาจตัดผม They may have haircuts. พวกเขาอาจจะตัดผมใกล้ๆที่นี่ They may have haircuts near here. พวกเขาอาจจะทาน They may eat. พวกเขาอาจจะทานหมูปิ้ง They may eat grilled pork. พวกเขาอาจจะทำผิดศีลธรรม They may be immoral. พวกเขาอาจจะทำผิดศีลธรรมกับเรื่องนี้ They may be immoral with this. พวกเขาอาจจะโน้มน้าว They may persuade. พวกเขาอาจจะโน้มน้าวผู้จัดการ They may persuade the manager. พวกเขาอาจจะพลาด They may miss.
พวกเขาอาจจะพลาดรถไฟ They may miss the train. พวกเขาอาจจะฟัง They may listen. พวกเขาอาจจะฟังข่าว They may listen to the news. พวกเขาอาจจะมีอุบัติเหตุ They may have an accident. พวกเขาอาจจะมีอุบัติเหตุแถวนั้น They may have an accident over there. พวกเขาอาจจะรีบ They may rush. พวกเขาอาจจะรีบตอนนี้ They may rush now. พวกเขาอาจจะลืม They may forget. พวกเขาอาจจะลืมไปแล้ว They may forget already. พวกเขาอาจจะว่าง They may be free. พวกเขาอาจจะว่างพรุ่งนี้ They may be free tomorrow. พวกเขาอาจจะสนใจ They may care. พวกเขาอาจจะสนใจคุณ They may care for you. พวกเขาอาจจะอยู่นาน They may stay long.
พวกเขาอาจจะอยู่นานคืนนี้ They may stay long tonight. จบแล้วครับ แค่ประมาณ 11 นาทีในการฝึกเพื่อสร้าง skill อย่าเพิ่งกลัวภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครคิดว่า ไวยากรณ์เป็นเนื้อหาที่ยาก องค์ประกอบด้านใน อยากแกะแต่ว่ารู้สึกว่ายากไม่เป็นไรนะครับ มาฝึกสร้าง skill ประโยคเหล่านี้ก่อน เพราะครูจะได้คำถามจากนักเรียนหลายๆครั้งว่าจะเข้าใจไหม จะรู้องค์ประกอบด้านในไหม ยังไม่จำเป็นมากเท่าเรื่องของการฝึกให้สร้างประโยคได้จำคำศัพท์ให้ได้แล้วก็เอาคำศัพท์มาต่อเรียงกันเพื่อสร้างประโยคก่อน สร้าง skill ให้เรารู้จักกับภาษาอังกฤษก่อนที่เราจะรู้จักกับไวยากรณ์ข้างในนะครับ ทีนี้ในส่วนของไวยากรณ์นั้น เราสรุปอีกครั้งหนึ่งว่า ประโยคเราเรียงคำจากหน้าไปหลังนะครับ เพื่อสร้างเป็นคำพูด แล้วก็ประโยคนั้นจะใช้กริยาเท่านั้น ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรานำเอาคำที่ไม่ใช่กริยา อย่างเช่นในประโยคนี้คือคำว่า หล่อนจะป่วย she will be ill คำว่าป่วยเนี่ยไม่ใช่กริยาเป็นลักษณะนะครับ ก็คือเราต้องนำเอา verb to be is am are was were มาวางไว้ด้านหน้าก่อน ในประโยคนี้เราใช้คำว่า be เพราะว่าเขาผันตาม will will would can could may might shall should must do does did บวก verb ช่องที่ 1 รูปปกติเสมอ is am are ตรงนี้ก็เลยไม่มีแล้ว แต่จะกลายเป็นคำใหญ่ก็คือเป็น will be she will be ill หล่อนจะป่วย ปฏิเสธเราบอกว่าทำได้ง่ายๆ โดยการเติม not เข้าไปที่หลังกริยาช่วย ในที่นี้ก็คือหลัง will กรณีที่ คำว่ามีนะครับ have has had แล้วก็กลุ่มของ there is there are เราเติม no ด้านหลังได้ ถามสั้นๆ หล่อนจะป่วยใช่ไหมนะครับ เอากริยาช่วยมาวางไว้ด้านหน้า มีกริยาช่วยในที่นี้คือจะ เราก็เอาจะมาไว้ด้านหน้า ถามยาวขึ้นหา WH และ how ทำไมหล่อนถึงจะป่วยเนี่ย เราก็เอาคำว่าทำไมมาวางไว้หน้ากริยาช่วยก่อน ส่วนที่เหลือก็เรียงตามเดิมหน้าไปหลัง ถามหาประธาน อย่างเช่น ใครจะป่วย เราก็เอา WH ตัวนั้นมาวางไว้ที่หน้าคำพูดที่เหลือ เราก็เรียงตามโครงสร้างปกติ โครงสร้างหลักๆก็คือ ประโยคใช้กริยา หากไม่ใช่กริยาต้องมี verb to be มาวางด้านหน้าก่อน เป็นคำพูดง่ายๆ คำพูดต่อมาเราเรียนตอนเราโตขึ้นก็คือประมาณม.1 ม.2 ก็คือคำพูดที่เรามีกริยาช่วย เรามีคำศัพท์ อยากพูดคำว่าจะสามารถต้องควร พวกเนี้ยเราก็เอาคำศัพท์มาเรียงเข้าไปในคำพูด แล้วหลังคำศัพท์พวกนี้ หลักการครูบอกว่าง่ายๆก็คือ เป็นกริยาช่องที่ 1 รูปปกติ ทีนี้คำพูดของเรายังไม่ครบ มันยังเหลือคำว่ากำลัง ยังเหลือคำว่าได้ แล้วก็ถูกโดนได้รับการนะครับ 3 คำเบื้องต้นนี้ที่เป็นโครงสร้างง่ายๆ ที่ให้จำคุณครูก็เลยสอนเรื่อง tense แล้วก็ passive voice เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูกัน ในส่วนของ tense หนึ่งนักเรียนถามครูว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่สอน perfect continuous tense เพราะมันแปลว่ากำลังอยู่นะครับ ทีนี้ครูจะมีสอนนะครับ แต่ครูยังไม่ได้ยกมาในเนื้อหาตรงนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว perfect continuous tense ไม่ใช่โครงสร้างใหม่ที่ต้องจำนะครับ มันเป็นเพียงแค่เรื่องของการที่คุณครูเขาเอาตัวอย่างของการผสมกันของโครงสร้างมาสอนให้พวกเรามีข้อสังเกตแค่นั้นเอง คือเอา perfect ไปรวมกับ continuous มันก็จะมีหลักการจำง่ายๆที่ไม่ยาก เดี๋ยวยังไงในส่วนนี้จะมีเรียนแน่นอน แต่รอให้เก่งก่อน ครูไม่อยากให้พวกเรากลัวภาษาอังกฤษ ครูอยากให้พวกเราฝึก ฝึกพูด พูด ฟังนะครับ ฟังเยอะๆ แล้วหลังจากนั้น skill ที่ 2 ก็คือการนำมาฝึกใช้ ฝึกพูด skill ที่ 3 เราก็ค่อยเริ่มโต้ตอบไปมาเพื่อที่จะเริ่มมีความมั่นใจนะครับ ฟังแล้วก็พูด หลังจากนั้นก็เริ่มโต้ตอบ ทีนี้ถ้าใครอยากเก่งก็ค่อยอ่านหา Input เพิ่มเติมก็คือมีหนังสือ มีในเว็บไซต์ในช่อง YouTube มีใน Facebook ที่มีอาจารย์หลาย ๆ ท่านสอนดีมากอาจารย์แต่ละคนก็จะเก่งในส่วนของเนื้อหาส่วนของหลักสูตรที่แตกต่างกันออกไปก็เลือกเอา สิ่งที่พวกเราฟังแล้วเรา get get แปลว่าได้รับ คนไทยชอบพูดว่า get ไหมในความหมายหนึ่งคือว่าเข้าใจก็คือเราได้รับเอาความรู้นั้นมานะครับ ถ้ามันสูงเกินไปสำหรับเราเราก็อย่าเพิ่งไปฝืนนะครับ เพราะภาษาเป็นทักษะค่อยๆทำทำบ่อยๆทำในสิ่งที่เราชอบยังไงเราก็พูดภาษาอังกฤษได้แน่นอน แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูฝากช่อง Speak It Now ด้วย แล้วก็ถ้าใครมีคำถามสามารถถามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้ เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ